มื้อนี้มาตามน้องปู เพิ่นเป็นคนฝันแม่นผู้หนึ่ง เพิ่นเคยบอกถูกสองงวดซ้อนมาแล้ว พอดีเพิ่นมาถ่ารถไปโรงเรียนก็เลยถามเพิ่นเพิ่นว่าเพิ่นได้แล้ว ได้แบบใดเพิ่นว่าเพิ่นชอบชอบว่าซั่นเพิ่นว่า จะเป็นตัวใดไปติดตามน้องปูกันได้เลยค่ะ ค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านทุกๆคน มื้อนี้แม่ตุ๋ยก็มีแนวทางดีๆมานำเสนอ ให้ เอฟ ซี หามีคนอยากเอาไปซื้อหามีโชคมีลาภ ทางช่องของเราก็หาแต่แนวทางดีๆ มานำเสนอให้ เอฟ ซี แต่ละมื้อละเว็น ตามหาแต่คนฝันแม่น อยู่ซุหม้องซุจุดบ่ว่าสิใกล้สิไกล นำหาจนพ้อเนาะค่ะ งวดที่ผ่านมาว่างหั้นแม่ตุ๋ยก็บ่ได้สรุปเลข คายาก แล่นหน้าแล่นหลัง ติดธุระหม้องหั้นหม้องนี้ก็เลยบ่ได้ฮอดสรุปเลข ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อครับบ่ได้สรุปเลขงวดที่ผ่านมาว่างหั้น ก็เลยบ่ได้สรุปยากหั้นยากนี่ เลยแล้วๆไป จักเป็นจั่งใดยุ่งยาก ก็เอาบ่ได้สรุปก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะ งวดหน้าก็ยังมีอีกอยู่ดอกจั่งสรุป ยังบ่สายดอกเนาะค่ะ ติดธุระก็บ่ได้ ลงมันจำเป็นก็เลยบ่ได้สรุป งวดนี้ก็มีแนวทางของน้องปู น้องปูเพิ่น เคยบอกถูกมาแล้วสองงวดซ้อนเพิ่นก็เป็นคนฝันแม่นเนาะน้องปู ฝันเที่ยวที่แรกเพิ่นก็ฝันว่าเป็นประจำเดือนเล็บเลือดเต็มตัว เลขออกห้าหก ออกหกห้างวด งวดที่สองมาอีกเพิ่นก็มาฝันว่างูพันคอ ก็มาออก หกห้าอีก ออกพ.ศ. เกิดเพิ่นทั้งสองงวดต่อกันเลยนี่ ก็ถือว่าเป็นคนฝันแม่น งวดนี้ เพิ่นว่าเพิ่นได้อีกแล้วเพิ่นมาท่ารถไปโรงเรียน ก็เลยถามเพิ่นเพิ่นว่าเพิ่นได้แล้ว มีตัวมักแล้วว่าซั้นเพิ่นว่า เลยถามเพิ่น เพิ่นให้มาสี่สองหนึ่ง แล้วก็สี่หนึ่งแล้วก็สองหนึ่ง ก็สี่สอง เพิ่นว่าเพิ่นมักสี่สองว่าซั้น คล้ายๆว่า มีเสียง แว่วๆเข้าในหูเพิ่นว่า ที่แรกก็แม่เพิ่น เข้าในหูแม่เพิ่นแม่เพิ่นได้ งวดที่ผ่านมาว่าหั้น งวดนี้น้องปูว่า มีตัวมักเอามักแบบใดเพิ่นเลยว่า เพิ่นเลยว่าเพิ่นชอบว่าสิ คล้ายๆว่า มีเสียงแว่วๆเข้าหูเพิ่นจั่งซี้นะ เพิ่นน้องปูนี่เพิ่นเป็นเป็นคนมีเส้นจักหน่อยอยู่ค่ะ เพิ่นก็ว่าชอบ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 สี่สองชอบสี่สองเพิ่นว่า มื้อนั้นเพิ่นไปโรงเรียนก็เลย ถามเพิ่นเพิ่นก็เป็นคนบ่ค่อยเว้าดอก เว้าน้อยน้อยเว้ายากยาก คันบ่สออีหลีเพิ่นเพิ่นสิบ่ค่อยอยากเว้า เว้าน้อยน้อย มื้อนั้นว่าสิจับเพิ่นมาถ่ายเพิ่นเว้าได้ เว้าได้แค่นาทีกว่ากว่าเพิ่นก็แล่นหนีแล้ว มันก็แม่ตุ๋ยก็เลยได้เอามาเว้าเอาเองค่ะ เพื่อว่าห่ามัน แม่นคืองวดที่ผ่านมาเนาะ สิเสียดายนะก็เลยสิเอา มาลงช่องให้ เอฟ ซี ห่า เอฟ ซี ผู้ มักไปลงทุนห่าโชคห่าหมานกับน้องปูก็ พอได้ค่าขนม ค่าไปโรงเรียนพอได้ค่าขนมน้องปู ห่ามีคนโชคดีกับเพิ่น เพิ่นก็บ่มีพ่อเนาะค่ะพ่อเพิ่นก็เสียแล้ว เพิ่นก็อยู่กับแม่เพิ่นน้องปูก็ได้ แม่เพิ่นก็บ่ค่อยนั่นบ่ค่อย มีรายได้อายุก็หลายแล้ว แต่แต่สงสารเพิ่นอยู่ค่ะ ห่ามัน ห่าของเพิ่นแม่นห่า เอฟ ซี ถูก ก็สิ มีน้ำจิตน้ำใจให้น้องปูเพราะว่าเพิ่นบ่มีพ่อ พอได้เงินค่าขนมไปโรงเรียนเพิ่นเนาะค่ะเพิ่นก็ดีใจดอกเด็กน้อยซื่อซื่อ ยี่สิบบาทสามสิบบาทเพิ่นก็ดีใจ แต่ว่าเอิ้นเพิ่นมาถ่ายนี่ให้เทื่อละสามสิบสี่สิบเพิ่นเว้าเทื่อละนาทีเพิ่นก็แล่นหนีค่ะ <laughs> ก็อ่อยมา ถ้าสิให้เงินซื้อขนมจั่งซี้เพิ่นจั่งมาเดะค่ะ ถ่ายก็ได้นาทีสองนาทีเพิ่นก็ลุกแล่นละ เพิ่นก็ว่านานไหมนี่นานไหมนี่นั่งลงคราวเดียวก็ได้ <laughs> เด็กน้อยเนาะค่ะ ก็บ่พอสิได้พอแปดนาที นาทีสองนาทีเพิ่นก็ลุกแล่นละส่ำนั้นล่ะ เลขที่เพิ่นให้มาเพิ่น เพิ่นว่ามีแนว แว่วแว่วเข้าหูเพิ่นเพิ่นว่าเพิ่นชอบ ก็ สี่สองหนึ่ง เพิ่นชอบสี่ สี่สองหนึ่งแล้วก็สี่หนึ่งสองหนึ่งสี่สองค่ะ เลขเพิ่นชอบค่ะเพิ่นว่าเพิ่นเพิ่นเพิ่นชอบสี่สองว่าซั่นว่าก็เลยก็เลยวงให้สี่สองค่ะ เลขเพิ่นก็บ่หลายตัวค่ะ เลขน้องปูค่ะ เลขบ่หลายตัวเนาะค่ะ ค่ะ มีสี่สองหนึ่งสี่หนึ่งสองหนึ่ง ตัวที่เพิ่นมักก็คือสี่สองเนาะค่ะ ค่ะ ทางช่องเราก็ นำเสนอแต่แนวทาง ดีๆมาให้พี่น้อง ก็บ่รู้ว่ามันสิออกตัวใดเนาะค่ะ บ่มีผู้ใดรู้จักก็ ก็เพิ่นฝันมาจั่งซี้ก็ทางช่องเราก็เอาลงเอาเอามาลงให้ ก็บ่รู้ว่ามันจะออกตัวใดเนาะค่ะมันก็เป็น มันก็เป็นเพียงแค่เพียงแนวทางซื่อๆ ออกบ่ออก แม่ตุ๋ยก็บ่รู้คือกัน ก็เอามานำเสนอ แนวทางให้พี่น้องหาบางคนมีผู้ใดมักผู้ใดชอบก็ เอาไปซื้อผู้ใดบ่ชอบก็ผ่านๆไปเนาะค่ะ ฝนตกซุมื้อซุมื้ออยู่บ้านแม่ตุ๋ยก็ได้ อยู่หม้องอื่นตกบ่น้อค่ะตกซุมื้อยามคืนก็ตกหมดคืน ออกไปถ่ายคลิปก็ ถ่ายอยู่แต่อ้อมแอ้มบ้านเจ้าของน่ะช่วงนี้ค่ะ บ่ได้บ่ทันได้ออกไปทางไกลเพราะว่ามัน อากาศก็เป็นคือฝนสิตกมื้อนี้ก็ครึ้มมาอีกแล้วค่ะ มื้อคืนนี้ก็ตกหมดคืนค่ะ พายุเข้าเอาเลยแถวบ้านแม่ตุ๋ยก็ แต่ว่าแถวอื่นน้ำท่วมหมดเนาะ แต่แถวบ้านแม่ตุ๋ยนี่ล่ะมันมันเป็นบ้านที่อยู่โนนอยู่สูง ทางอื่นท่วมคักแต่ว่าแถวนี้ก็มันสิพอดีจั่งซี้แหมค่ะ อยู่กึ่งกลางจั่งซี้ก็เลยก็เลยดีค่ะบ่ท่วมนำเขาเที่ย แต่ทางอื่นท่วมแถวนี้ก็สิพอดีจั่งซี้แหมค่ะ มีแนวทางดีดีมานำเสนอให้ เอฟ ซี เบิ่ง มีทั้งไทยทั้งลาว มีทั้งฮานอยเลขพ่อลี สวยจักหน่อยก็สิได้เห็นเลข รวมนอยพ่อลี เลขรวมนอยพ่อลีเข้าคักเข้าแน่เดะเมื่อวานนี้ค่ะ จนบ่มีหม้องสิใส่หน้าปก ชุดลาวสี่ตัวเพิ่นหกตัวเพิ่นก็เข้าหกสอง เต็มเต็มเลยเมื่อวานค่ะ เข้าชุดหกตัว ชุดสี่ตัวนั่น หกสามพลาดไปแต้มหนึ่งค่ะชุดสี่ตัวเพิ่น ชุดสี่ตัวนั้น เอฟ ซี ก็เบิ่งหลายหลายค่ะคน เบิ่งหลายแต่ว่า มันไปออกหกสองให้หกสามค่ะพลาดไปแต้มเดียวเสียดายเนาะค่ะ งวด งวดวันที่สิบสองวันจันทร์นี่เอาใหม่ค่ะแก้มือใหม่ แต่ว่าชุดหกตัวมันเข้าอยู่หกสองค่ะ มี เอฟ ซี โชคดีบ่น้อค่ะชุดหกตัวพอลี่ เงียบเงียบอยู่ ผู้ใดโชคดีก็เป็นให้กำลังใจพอลี่ ค่าสมุด เอ ซี ค่าชากาแฟเพิ่น เพราะว่าเพิ่นนั่งเฮ็ดฮอดหกทุ่มตีหนึ่ง เพิ่นบ่ได้หลับได้นอนค่ะ เพิ่นก็สู้เพิ่นว่า เพิ่นก็สู้คือเก่าเพิ่นว่าแต่ว่าเพิ่นเฮ็ดหลายอย่างเนาะค่ะ ยามวันเพิ่นก็ตัดผมเพิ่นบ่มีเวลาเพิ่นก็นั่งเฮ็ดยามมื้อคืนค่ะ ค่ะ แม่ตุ้ยสิโชว์เลขให้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่งเด้อค่ะเลขน้องปู เลขน้องปูเพิ่นเข้ามาสองงวดซ้อนแล้วเข้า หกห้าห้าหกเข้าต่อเนื่องกัน งวดนี้เพิ่นให้มาแล้วเพิ่นว่าเพิ่น มีเสียงแว่วๆเข้าหูเพิ่นว่าเพิ่นชอบตัวนี้นะคะ เพิ่นชอบ สี่สองหนึ่ง สี่หนึ่งสองหนึ่งตัวเพิ่นมักเพิ่นว่าเพิ่นมักสี่สอง ตุ้ยก็วงให้แล้ว สี่สองค่ะ แคปหน้าจอไว้เด้อค่ะเลขน้องปู น้องปูเข้ามาแล้วสองงวดซ้อนเข้า หกห้าแล้วก็มาห้าหก สองงวดซ้อนเลยค่ะ งวดนี้ทางช่องเราก็เอามานำเสนอให้อีกแล้ว ขอให้ เอฟ ซี เฮงเฮงปังปัง เลขน้องปู ขอให้โชคให้หมาน นำเลขน้องปู ให้เลขน้องปู เฮงเฮงปังปังให้เข้า ตรงตรง สวัสดีค่ะ